กลุ่มวันพีชบาวตี้รัชที่ใหญ่ที่สุดสมาชิกมากกว่า 180,000 คน และมีแอดมินดูแล 24 ชั่วโมง คือแอดเอกพัฒน์ชูจิตสามารถเข้าไปกลางกันได้ ไม่โดนโกงโดนเกลียด 100%จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ครับ
กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกท่านนะครับผมตอนนี้คุณอยู่กับช่องArtornative นั่นเองนะครับและคลิปนี้อยู่กับผมเซนชาลอสแห่งเผ่ามังกรฟ้า One Piece Bounty Rush นั่นเองนะครับผมเป็นมาในวันโกหกเป็นตัว2ดาว แต่เป็นโล่ขาวและตอนนี้จัดไปบูตันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมซึ่งแน่นอนถ้าเกิดใครยังไม่มี ID ดองเพชรสวยๆหล่อๆนะครับผมเข้าไปใช้บริการกับซอมบี้รัฐได้เลยเพราะว่าเผ่ามังกรฟ้านั้นใช้บริการทุกวันนะครับผมขั้นต่ำเพียงแค่10 บาทสามารถได้ถึง 5,000 เพชรเลยที่วอลติรัส สำหรับคลิปที่นะครับผม sup 168 เป็น sup ขาว full option นะเล่นคู่กับซาโบแล้วก็ผมและแน่นอนใครอยากเติมเกมราคาถูกไปใช้บริการกับวัยรุ่นดูไบได้เลยนะครับผมนะอย่าลืมมาบอกช่อง Artornative ด้วย เอาละครับไปอยู่ gameplay ของเซนชาลอสนะครับผมตัวนี้เป็นเผ่ามังกรฟ้าเปิดมาใช้เงินแก้ปัญหาไปก่อน500 ล้านทำการ buff เพื่อนนะโจมตี เนี่ยครับผม skill 1เปิดมาต้องใช้เลยนะตัวนี้มาแล้วครับโหดึงธงโกเด้อไปเสยลูก ต้องทำเสียงคล้ายนะระเบียว คิสรุมาเลยนี่ไงมามีพลเรือเอกคอยปกป้องอยู่ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะไอ้พวกเจอมาไอ้พวกชั้นต่ำ500 ล้านไปก่อนเอาเฮ้ยแม่ไม่เอาเงินมาปฏิเสธเงินฉันรวยไงแก้ปัญหาด้วยการใช้เงิน นะครับผมเห็นอย่างนี้แต่รวยอ่ะเป็นไงสาวชอบสาวกรีดรวยไว้ก่อน <laughs> เฮ้ยมาเว้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้จอมพลมาถอยก่อนแกไม่ปกป้องฉันแล้วอย่างนั้นเหรออ๋อจอมพลไอ้ทรยศไอ้หักหลัง ยึดทมิน เร็ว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  โอเคยึดไปก่อนรางวัลที่แกมาช่วยฉันยืนเอาไป500 ล้าน <laughs> เดี๋ยวรอ buff พร้อมเพื่อนรอ buff พร้อมเพื่อนไม่ไง buff ไปก่อน500 ล้านได้ไปแล้วรวยนะโอ้ใช้เงินแก้ปัญหานะบอกเลยเผ่ามังกรฟ้าเรานี่รวยฮะรวยจัด นะไม่งั้นแต่งตัวแบบนี้ไม่ได้หรอกนี่นะนี่เป็นชุดจากบาเลนเซียก้านะเว้ยนะชุดแบบนี้ใน500 ล้านไปอีกนะหมดไปเป็นพันล้านแล้วตอนนี้
รวยเกิน อะไรเหรอคิสรุออกมา อะไร ระยะไกลนะ เว็บแรกที่ผมเห็น skill นี้ผมบอกเลยว่าผมตื่นเต้นนะแต่พอใช้จริงแล้วแบบอะไรอีหยังหวาอีหยังเนี่ยยิงเลยไอ้พวกชั้นต่ำแกไม่มีสิทธิ์ได้ธงของฉันหรอก นะฮะเติมเกรดไปก่อน เห็นแบบนี้ตัวละครแม่ง2ดาวนะครับอย่าเอาไปเล่นนะฮะ <laughs> บอกเลย นะครับเล่นยากมากนะครับตัวละครแต่เป็น2ดาวที่แบบคล้ายๆ3ดาวนะ มันมีพวกแท็กกันตายอะไรอย่างเงี้ยนะบีเรียกว่า trait กันตายด้วยนะ คิสรุมาแล้วจ้า summon เลยเอ้าไม่โดนปะโถ skill โดนยากยาก โอเคนะครับดีนะฝั่งเราตึง buff ไม่ถึงนะฮะ buff ไม่ถึงเพื่อน โอเคเรียบร้อยกราฟตึงว่ะเฮ้ยดีมากเจ้า พลเรือโท แกต้องปกป้องเผ่ามังกรฟ้าแน่เติมเกตก่อน ไม่ได้ทำส้นตึกอะไรเลย <laughs> buff ให้ตัวเองไงเห็นแก่ตัวนะ โอเคติด boost ขอ summon ก่อนไปไหนไปไหน ซอยลูกปัดแม่มันหลบได้นี่มันรู้เยอะรู้ได้ไงวะแหมรู้เยอะจริงๆฝั่งเราตึงนะ เติมเกตเอาก่อนโอ้แม่กาแล็กซี่อิมแพค ของใครวะโอ้กาแล็กซี่มาอีกแล้ว ฝั่งเขาก็มีกราฟเหมือนกันโอ้โห one shot <laughs> ต้องอยู่ในธงถึงจะไม่ตายแม่แล้วออกธงนะจบไป gameplay แรกนะครับผมไปดู gameplay ต่อไปกันเลยนะครับ เอาละครับ gameplay ที่2นะผมบอกเลยตัวนี้มันฮานะเล่นแล้วว่าฮามากเนี่ย500 ล้านไปก่อนรวยคนรวยช่วยไม่ได้เกิดมารวยก็เป็นงี้แหละนะเขาเรียกคนมีบุญเว้ยใครเกิดเป็นของกรฟ้านี่มีบุญ ซอยลูกปัดยาตาคานี้เลย <laughs> มัน knockback ผมไม่ knockback นะไม่เข้าเลยด้วย บ้าไปชิริวก่อน นี่อยู่ในธงนะอยู่ในธงจะไม่ตายนี่มันมีการตายดอทเมนอูเกือบแตกโคแรงแต่ถึกกันเว้ยถึกทำไปเล่นมายิงนี่ไอเอสบัตเพลิง500 ล้าน โดนไปก่อนเรียบร้อยคิวได้ด้วย <laughs> คิวสุดลาดเพื่อน เฮ้ยโดนใบ skill เติมเกมไปก่อนหินโอ้ยหินบังโอ้ย หินบังนะหินคอยปกป้องพี่ ซอยลูกบาดยาสาคานิทำเอ็น เกือบแตก โอ้แตกเลย <laughs> โธ่เอ้ย โดนอูรุจินะครับ SCP-0 เลยนี่แกมันไม่ปกป้องเหรอวะฮะแกมันไปอยู่กับโจรสลัดยังไง นะรีก่อนนะครับผม ถือว่าเป็นตัวที่เล่นยากนะครับ2ดาวอย่าหาทำนะเพื่อนด่าบอกก่อนนะรีกลับมานะอย่าหาทำ โมแล้วทำไมอ่ะพลเรือเอกก็ไม่ใช่นะเผ่ามังกรฟ้าโหดอยู่แล้วซอยลูกปัดยอ <laughs> ก็ตายวะไม่ตายมันชะงักกันมันนึกว่าตาย สวยสวยเติมเกรดให้เฮ้ยรุจิยิงยิงปิ้วปิ้วปิ้วยิงหน้ายิงหน้าอย่าฮิวก็ไม่ใช่ฮิวนะบัฟบัฟ สวยโอ้ยโดนอะไรวะนะ โดนอะไรวะ แกเดี๋ยวแกก็ตายหรอกนะฮะแกมีเรื่องกับเผ่ามังกรไฟ <laughs> ลาดทมินรุจิแตกเลยนะโอเคเติมเกก่อน ตัวนี้ฆ่าได้ถือว่าเหมือนโดโจภูเขาฆ่าพูดงี้เลย อารมณ์เดียวกัน2ดาวไง ซอยลูกปาดยาซาคานี้ นี่ไง แล้วเราจะกันมันยังไงก่อน skill 2มาช้าไปหน่อยวะเฮ้ยคุซันแกหักหลังไงหักหลังพลเรือเอกหักหลังกองทัพเรือ โอ้โหโดนไฟวะไอเอสถอยก่อนนะ ถอยก่อนถอยก่อน ถอยก่อนดีกว่าเดี๋ยวสู้ไม่ได้ โอ้โหแตกอีกแล้วตกสองรอบเลย <laughs> โอ้เล่นยากจริงนะเล่นยากมากๆนะครับตัวนี้ โอเคเอายาซาโบมาก่อนโอ้โห มันคือ2ดาวนะเล่นต้องเข้าใจมันนิดนึง นี่ไงท้ายเกมขออภัยนะพลิกเกมหน่อยขอพลิกเกมหน่อย คุซันนี่ โอ้โหโดนฮิตเดียวบ้าเอ้ยโทษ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 แบบผมยื้อคุซันไม่ได้เมื่อกี้ ยึดทมิน โอเคเคาน์เตอร์เบาด้วย โอ้โหผมนึกว่าเขาจะตีเรานะจริงเราน่าจะดึงไปเลยแบบพลาดเลย โอเคตานี้แพ้ไปนะ ไม่น่าชนะนะครับดึงทันหรือเปล่า แพ้ไปโอเคไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวไปดูอีกสักหนึ่ง gameplay แล้วกันนะ เอาละครับ gameplay สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Artornative ด้วยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะรีวิวให้ดูเลยนะเป็นตัว2ดาวนะครับผมที่พี่ต้อทำ boost ตามไปเรียบร้อยนะทำ quest ก็ง่ายๆนะครับผมก็แค่สะสมรายวันนะครับทำ quest เหรียญ30เหรียญนะคุณก็ได้ boost 3แน่นอนนะ ไม่ไงโอ้โหไม่โดนโอเคเติมเกรดไปก่อน เปิดมาเราต้อง buff ให้เพื่อนนะกด skill 1 skill 1มาเร็วนะครับผมนี่แล้วก็ buff ทมินนะไปเลยเอสจัดการมัน อย่าให้มันเข้าถึงตัวฉันนะเอสไอ้ลูกน้องนะโอ้เหมือนเราแบบยิ่งใหญ่อะ skill นี้เหมือนเราแบบคอยสั่งอะไรเงี้ย นะโอเคโอ้ฝั่งเราตายหมดเลยเว้ยฝั่งเราตายหมดเลยฝั่งเขาหมัดนะฮะฝั่งเขาใจหมัดเยอะ ไม่ไงพลเรือเอกออกมาแล้วแกอยากมีเรื่องกับฉันเหรอ แกมีเรื่องกองทัพเรือนะเว้ย โดนพลเรือเอกด้วย เอาดิเอาดิทำไมยิงโอ้โหโซโลหนีหางจุกตูดเป็นไงเห็นป่ะมังกรฟ้าเว้ยมีแต่คนกลัวเว้ย นี่ไปเอสโอ้โหก็ยืนหลังตลอดเลย <laughs> เล่นเป็นกองหลังเลยนะเอสนะ นะเอสก็ต้องเล่นเป็นกองหลังนะครับผมโอเค มาแล้วเว้ยซอยลูกปัดนะฮะแกพลเรือเอกเอ้าว้าวไปแล้วโถ สั่งต่อเอสนี่ฉัน buff ให้คำสั่งฉันนี่แบบ คำสั่งศักดิ์สิทธิ์นะทำการ buff ได้ ถอยก่อนถอยก่อนโอ้โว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 ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วยิงยิงยิงหน้ายิงหน้ายิงเลย <laughs> อุ้ยแม่แตกเลยนะครับผมโดนขาหมูไป โดน2 skill จริงๆมันต้องมีการตายนะเมื่อกี้การตายไม่เด้งเลยว่ะนะตายเลยนะ one shot โอเคโดนมันโดน2 skill ไงเกิดใหม่แป๊บนะครับผมเกิดใหม่เป็นลูกโคชิอีกหนึ่งรอบหูธงตาม มาแล้วจ้าก
ลับมาแล้ว ไปเติมเงินมา มาแล้วรวยกว่าเดิม
อุ้ยโดนไปก่อนนะโรเจอร์แหมมันโกหัวใจเราเลยนะ เกินไปละเกินไปละแกมีสิทธิ์อะไรฮะไอ้พวกชั้นต่ำฮะไอ้พวกชั้นต่ำเฮ้ยเล่นของแรงเล่นของแรงปืนกระดาบปืนแพ้ว่ะ <laughs> ปืนแพ้เฉย หลบชมินออกมานี่ทำการบัฟเพื่อน เอ้ยถอยก่อนเว้ยไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว งานหยาบงานหยาบไม่ดี โอแชงลงมาอีกฝากต่อยฆ่ามันดิ มีเรื่องกับฉันนะกองทัพเรือยกมาเลยนะเว้ย สร้อยลูกปัดยอซอคอดีเลยเป็นไง บางอาจนะมีเรื่องกับพลเรือเอกเฮ้ยเนื้อขอมันต้องเป็นของฉัน บัฟทมิน โอเครอก่อนรอก่อนใจเย็น skill 2มาแล้ว สวยแล้วก็นี่ก็แตกเลย <laughs> ค่าคิวได้ด้วยโอ้เหมือนกระโดดโจมภูเขาค่าบอกเลยทำบุญเยอะๆนะใคร <laughs> โอเคจบไปนะครับผมสำหรับตัวละครนี้นะเอาแบบสั้นๆแล้วกันนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ